สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดกกำลังลากท้ายเพื่อนอยู่อวนเพื่อนมันพัน ยัดกันเข้าไปข้างในเต็มไปหมดแล้วเนาะ ในทะเลเราต้องช่วยกันถ้าไม่ช่วยก็ไม่ได้พี่น้องเอ้ยอาชีพเดียวกัน ที่เขาที่เรา อวนมันยัดเข้าไปในห่วงห่วงก็ไปยัดในเรือทำ ยากแรงแบบนี้ เออ ทำยากทำลำบาก ใน ขึ้นมาเต็มเป็นก้อนเป็นก้อนกันอย่างนั้นเหรอ เหนื่อยพี่น้องเอ้ย นี่แหละอาชีพทะเลถ้าว่าอวนมันเป็นอย่างนี้แล้วก็ ตายกันเลยแหละ ขึ้นมาเป็นก้อนเลย <laughs> ลำบากพี่น้องเอ้ยลำบากอย่างนี้เหนื่อยก็เหนื่อยแดดร้อนๆด้วย แดดร้อนด้วยเหนื่อย เวลามันง่ายก็ง่ายเวลามันสบายก็สบายเวลามัน ติดขัดขึ้นมา ห่วง คู่ขาวๆเนี่ยมันพันรอบเรือหมด เดี๋ยวเรากำลังลากกันอยู่เนี่ยเนี่ยเชือกลากของเราเรือเรา เรือเรากำลังลากกันอยู่ นางนวลก็มาก นางนวลมากินปลานะ ดำน้ำกันลงไปปดโอ้ยเอาลงไป เหนื่อยพี่น้องเหนื่อยเป็นอย่างนี้เหนื่อย แล้วก็นานๆทีต้องเป็นไม่ใช่มันเป็นทุกวัน เดี๋ยววันเดือนอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวเดือนบางทีเราวางตรงที่สายน้ำน้ำมันตรงนั้นมันจะเชี่ยวเป็นพิเศษเลย เออพอลงไปแล้วมันจะหมุนวนเรา เออ แต่เราไม่ดูให้ดีนี่ไม่ได้เลยพี่น้องเอ้ย น้ำมันจะหมุนอยู่ที่เดียวบางทีเราวางลงไปเราไม่รู้มัน เออ มัน มันพันกัน <laughs> เหมือนกับเราไปมัดไว้นะ นี่เราดึงกันออกมา สายมันที่สายมันมันแข็งด้วยสายมันมันแข็งแต่มันรัดอวนเข้าไปน้ำมันพาหมุนเข้าไปด้วย เออพวกผู้ก็อยู่ตรงนั้นหมดเลยนะ ลำบาก <laughs> เดี๋ยวดูเอาพันเข้าไป สายมัน ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันคลิปหน้า ถ้าเห็นแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วย <laughs> กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องทำมาหาแดก มือใหม่หัดกำลังทำ
ไหมกินข้าว
ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับ